นอกจากจะมีการวิพากษ์วิจารณ์กกต.นะครับว่าเป็นกรรมการที่ไม่อยากจัดการเลือกตั้งแล้วนะครับยังมีแนวโน้มที่จะถูกกล่าวหาว่าเป็นกรรมการล้มเลือกตั้งด้วยเพราะพยายามชี้ช่องให้การเลือกตั้ง 2 กุมภาพันธ์เป็นโมฆะติดตามจากบทวิเคราะห์ในช่วงคอลัมน์อัปเดตครับ
มาติดตามคอลัมน์อัปเดตจากหนังสือพิมพ์มติชน คอลัมน์สถานีคิดเลขที่ 12 เรื่องกกมต.กกลต.เขียนต้นฉบับก่อนเลือกตั้ง 2 กุมภาพันธ์ 2557 จะเปิดหีบ จึงยังไม่รู้ว่านรกจะแตก อย่างที่นายสมชัยศรีสุทธิยากร คณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.ทำนายไว้หรือไม่ แต่โดยส่วนตัวยังหวังในแง่บวกว่าคงไม่ถึงขั้นนรกอย่างที่ว่าการเลือกตั้งโดยส่วนใหญ่น่าจะพอไปได้ ส่วนปัญหาที่คาดว่าจะมีในภาคใต้และกทมนั้นคงต้องแก้กันไปตามสถานการณ์แม้จะไม่ง่ายก็ตาม ทั้งนี้กกต.คงต้องพิสูจน์ว่าจะไม่ใช่กกมต.หรือคณะกรรมการไม่อยากเลือกตั้งอย่างที่ถูกวิจารณ์อย่างหนักถึงขนาดมีคนเข้าชื่อกันให้กกต.บางคนลาออกเพราะไม่ได้แสดงบทบาทให้สมกับผู้ที่รับผิดชอบการใช้สิทธิพื้นฐานอันเป็นหัวใจของระบอบประชาธิปไตยของประชาชน ดังนั้นสำหรับกกต.ตอนนี้มีช่องทางไหนที่จะทำให้การเลือกตั้งลุล่วงไปได้ต้องทำเพื่อเรียกศรัทธากลับคืนมา บทบาทกรรมการต้องได้รับความเชื่อถืออย่างสูงอย่าต้องกลายเป็นองค์กรที่ถูกเรียกร้องให้ปฏิรูปเสียเองว่าที่จริงน่าจะเห็นใจกกต.ชุดนี้ที่แทบไม่มีเวลาฮันนีมูนเข้ามารับหน้าที่ผัวเมียญาติพี่น้องในบ้านก็ทะเลาะกันจะเป็นจะตายแล้วทุกคนจึงพร้อมจะเข้าใจและเห็นใจกกต.ที่คงจะทำอะไรได้ไม่ง่ายนัก แต่กระนั้นกกต.ก็คงต้องพิสูจน์ถึงจุดยืนอันมั่นคงของกรรมการอย่างแจ่มชัดด้วยไม่ใช่กระโดดเข้าไปร่วมวงทะเลาะจนเขานินทากันไปทั่วเมืองถึงบทบาทกกมต.ชัดเจนเหลือเกิน ยิ่งบทบาทนั้นยังไปเอื้อให้กับบางฝ่ายซึ่งว่ากันไม่อ้อมค้อมก็คือกปปส.กับแนวร่วมเสียด้วยจนตอนนี้มีข้อนินทาเพิ่มขึ้นมาอย่างเหลือเชื่อคือนอกจากเป็นกกมต.แล้วยังมีแนวโน้มที่จะถูกกล่าวหาเป็นกกลต.คณะกรรมการล้มเลือกตั้งด้วยเพราะมีกกต.บางคนไปเขียนเฟซบุ๊กชี้ช่องให้กระรอกตรงๆว่า หลังจากการเลือกตั้ง 2 กุมภาพันธ์จะมีผู้ฟ้องให้การเลือกตั้งเป็นโมฆะทันทีด้วยสาเหตุที่หยิบยกขึ้นมามากมายเช่นการเลือกตั้งทั่วไปจะต้องทำในวันเดียวซึ่งขัดรัฐธรรมนูญซึ่งหมายความว่าแนวโน้มที่เงิน 3,800 ล้านจะสูญเปล่ามีสูงยิ่ง คำพูดทำนองนี้ออกจากปากของคนบนเวทีมวลมหาประชาชนและประชาธิปัตย์คงไม่มีใครว่าอะไรหรือจะออกจากปากกูรูกฎหมายที่มีจุดยืนอย่างไรก็รู้กันดีอย่างนายมีชัยฤชุพันธ์ก็คงไม่มีใครต่อว่าแต่เมื่อมาจากปากบางคนในกกต.ก็ดูแปลกๆเพราะนั่นเกินบทบาทอำนาจกรรมการไปไกลมากทีเดียวจึงมีสายตาที่มากด้วยคำถามจ้องเขม็งไปยังคนในกกต.มีอะไรหรือจึงไปรับลูกส่งลูกกับบางฝ่ายอย่างโจ่งแจ้งขนาดนั้น เหมือนกับที่กกต.ถูกตั้งคำถามกับอาการขยันขันแข็งออกแถลงการให้รัฐบาลยกเลิกพรก.บริหารราชการฉุกเฉินพร้อมๆกับที่คนประชาธิปัตย์และแกนนำกปปส.นำเรื่องเดียวกันนี้ไปร้องต่อศาลรัฐธรรมนูญและศาลแพ่ง โดยมีผลได้เสียถึงขั้นยุบพรรคบางพรรคการที่กกต.ไปรับลูกส่งลูกจะโดยตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็ล้วนแต่บั่นทอนความเป็นกรรมการทั้งสิ้นคงน่าเศร้าพิลึกจากกกต.กลายเป็นกกม.ต.แล้วยังไปเป็นกกลต.อีกหรือ